รายงานผลการปฏิบัติงาน ตามข้อตกลงในการปฏิบัติงาน ระหว่างผู้อำนวยการสถานศึกษากับผู้บังคับบัญชา โรงเรียนปทุมานุกูล ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลท่าศาลา อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช เปิดสอน2ระดับชั้น ประกอบไปด้วย ชั้นอนุบาลและชั้นประถมศึกษา มีนักเรียนทั้งสิ้น 1,099 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีจำนวนทั้งสิ้น 55 คน ข้อมูลผู้บริหาร โรงเรียนปทุมานุกูล นายมนตรี เจียนมาศ ผู้อำนวยการโรงเรียนปทุมานุกูล นางเกตนิสา บุญไกร รองผู้อำนวยการโรงเรียนปทุมานุกูล
นางชธารพร ร่มแก้ว รองผู้อำนวยการโรงเรียนปทุมานุกูล
วิสัยทัศน์โรงเรียน ภายในปี 2565 โรงเรียนปทุมมานุกูล จัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา และพัฒนาสู่มาตรฐานระดับสากล
อัตลักษณ์โรงเรียน ไหว้สวย พูดเพราะ เอกลักษณ์โรงเรียน วิชาการเด่น เน้นกิจกรรม คุณธรรมเป็นเลิศ
ด้านบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ
มีการปฏิบัติการสอน การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในสถานศึกษา โดยเป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพของโรงเรียน มีการนิเทศการสอนเพื่อเป็นพี่เลี้ยง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครู การจัดกิจกรรมเสริมการเรียนรู้ และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียน โดยมีผลการปฏิบัติงานดังนี้ 1. จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนที่มีคุณภาพ ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถตามมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน 2. ปรับปรุง และพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่สามารถพัฒนาผู้เรียนได้ตรงกับความต้องการของผู้เรียน และท้องถิ่น มีหลักสูตรสถานศึกษาที่มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน และท้องถิ่น ครูมีการวิเคราะห์หลักสูตรจัดทำกำหนดการสอน และแผนการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยมีแผนการนิเทศ และดำเนินการนิเทศตามแผน กำกับดูแลให้ครู มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อ และแหล่งเรียนรู้ เครื่องมือวัดผลประเมินผล จัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา 4. ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูมีการพัฒนา และนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ 5. ดำเนินการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการเรียนรู้ของครู ตามแผนการนิเทศ และมีมาตรฐาน การจัดการศึกษาระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ด้านบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบายและตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ดังนี้ 1. จัดระบบและบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย โดยมีแผนปฏิบัติงานทั้ง 4 ฝ่ายและมีคำสั่งมอบหมายงาน บริหารจัดการสถานศึกษา ตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี 2. การจัดทำข้อมูลสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการบริหารกิจการนักเรียนผู้เรียน ได้รับการส่งเสริมและพัฒนา โดยมีคณะกรรมการนักเรียนเป็นแกนนำในการดำเนินงาน และมีเครือข่ายผู้ปกครองที่ให้การสนับสนุน 3. การจัดทำข้อมูลสารสนเทศนักเรียน เป็นรายบุคคลและรายโรงเรียน ดูแลกำกับให้ผู้เรียนได้รับการช่วยเหลือตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน บ้านการบริหาร การเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหารและการนำไปปฏิบัติ การเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา ดังนี้ 1. จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาและแผนปฏิบัติการประจำปีร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่ายโดยใช้ข้อมูลเชิงประจักษ์เป็นฐาน เพื่อเป็นแนวทางเชิงรุก คุณภาพการศึกษาและคุณภาพผู้เรียนและมีการนำไปปฏิบัติจริง 2. ส่งเสริมให้มีการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้พัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียนตลอดจนส่งเสริม สนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วมและการทำงานเป็นทีมในการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน บ้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการสร้างและพัฒนาเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษาดังนี้ 1. สร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการเรียนรู้ คุณธรรมจริยธรรมช่วยเหลือผู้เรียนและพัฒนา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ร่วมกับนักเรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้เกี่ยวข้อง ชุมชนและเครือข่าย ส่งผลให้มีเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาสถานศึกษา 2. จัดระบบการให้บริการแก่ชุมชนในด้านต่างๆ เช่นการให้บริการบ้าน อาคารสถานที่ บริการทางด้าน วิชาการ และระดมทรัพยากรเพื่อพัฒนาคุณภาพทางการศึกษาตลอดจนส่งเสริมวัฒนธรรมในท้องถิ่น ส่งผลให้ผู้เกี่ยวข้องได้รับบริการต่างๆ
ด้านการพัฒนาตนเองทางด้านวิชาชีพ
การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การนำความรู้ ทักษะ ที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการ สถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพ ผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ดังนี้ 1 เข้ารับการอบรม และพัฒนาตนเอง และวิชาชีพอย่างเป็นระบบ และต่อเนื่อง และเป็นผู้นำในการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู ได้รับการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพ สามารถนำความรู้ ทักษะ ที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพ ไม่น้อยกว่า 20 ชั่วโมงต่อปี มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา 2. จัดทำนวัตกรรมการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียง และขยายผลส่งผลให้นวัตกรรมมีการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียงได้
ประเด็นท้าทาย ประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนาการนิเทศภายในด้วยระบบออนไลน์แบบมีส่วนร่วม โดยใช้กระบวนการพัฒนาชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ด้วยรูปแบบ PTM โมเดล เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาได้มีการระบาดรุนแรงทั่วประเทศ ส่งผลต่อระบบการจัดการศึกษา ทำให้สถานศึกษา ครู นักเรียน ไม่สามารถจัดกิจกรรม การเรียน การสอนได้ตามปกติ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้มีนโยบายและแนวทางการจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับความปลอดภัยของพื้นที่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ข้าพเจ้าจึงกำหนดให้มีการนิเทศ การจัดการเรียนการสอนเพื่อการบริหารจัดการและการดำเนินการ
วิธีการดำเนินการให้บรรลุผลด้วยรูปแบบ PTM COVID Model การดำเนินงาน COVID Model ในแต่ละประเด็น จะมีการควบคุมและตรวจสอบคุณภาพการดำเนินงานด้วยหลักการของวงจรคุณภาพ PDCA มีรายละเอียดดังนี้ P หมายถึง Participation ทุกคนช่วยคิด ช่วยทำ T หมายถึง ทีม การทำงานเป็นทีม M หมายถึง Mission พันธกิจ C หมายถึง Cooperation ความร่วมมือกันทุกฝ่ายทั้งโรงเรียน นักเรียนและผู้ปกครอง O หมายถึง ออนไลน์ เรียนรู้ผ่านช่องทางออนไลน์ V หมายถึง Visit เยี่ยมเยือน ให้กำลังใจ นิเทศ I หมายถึง Innovation ครูสร้างนวัตกรรมการสอนใหม่ๆ D หมายถึง Development มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียน แนวทางในการพัฒนาตัวชี้วัดตามจุดเน้น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครศรีธรรมราช เขต 4 ประจำปีการศึกษา 2564 โรงเรียนปทุมมานุกูล อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช จุดเน้นที่ 1 นักเรียนสุขภาพดี เป็นคนดี มีวินัย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม
1 นักเรียนมีค่าดัชนีมวลกาย ตามเกณฑ์มาตรฐานของกรมอนามัยมีสมรรถภาพตามเกณฑ์ของกรมพลศึกษา และมีสุขภาพจิตดี 2 นักเรียนผ่านการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ระดับดีขึ้นไป 3 นักเรียนผ่านการประเมินค่านิยมที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด 4 นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมอนุรักษ์ฟื้นฟู และพัฒนาสิ่งแวดล้อม จุดเน้นที่ 2 บุคลากรก้าวทันเทคโนโลยี มีผลงานเชิงประจักษ์ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ บุคลากรได้รับการพัฒนาด้านเทคโนโลยี บุคลากรสามารถใช้เทคโนโลยีได้อย่างเหมาะสม บุคลากรมีผลงานเชิงประจักษ์ตามมาตรฐานการปฏิบัติงาน บุคลากรได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ
จุดเน้นที่ 3 สถานศึกษาสะอาด สวยงาม และปลอดภัย 1. สถานศึกษามีความสะอาด 2. สถานศึกษามีความสวยงาม 3. สถานศึกษามีความปลอดภัย 4. สถานศึกษามีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้
จุดเน้นที่ 4 1 สถานศึกษา 1 Best Practice การส่งเสริมและพัฒนากิจกรรมอ่านออก เขียนได้ วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice อาทิหรรษาภาษาพาเพลิน โดยใช้รูปแบบ PTM Model